ไม่ต้องห่วงครับถ้าตำรวจฆ่าคนผิดกฎหมาย ตั้ง เพื่อน ถอยเลยไหม ถอยเลยไหม เฮ้ยรอดแล้วโอ้ยทำไมเวกีแม่มันก็เจอแต่คนญี่ปุ่นอันนี้ญี่ปุ่นหรือจีนเออจีนนะ เฮ้ยหนีดีกว่า วาย ระแวงระแวงมันขาดไม่ได้ โอ้ยในโทรศัพท์มันขาดไม่ได้ ตกใจตกใจตกใจนึกว่าตำรวจ คลิปละ เกิดการยิง อย่ายิงนะ เออฝ่ายเออแล้วคนมันสามารถแบบยิงพวกนักโทษได้นะ แล้วแต่ว่ามันมันจะแบบยิงหรือช่วยอ่ะ หรือว่าจะแบบชวนอ่ะยังไง คุณผู้หญิงเอายังไงต่อ ด้านนอกมีตำรวจเลย ขอดูหน่อย เห็นแต่โจรนะ หนีเลย อ้าว สรุปมีกี่มีคีย์การ์ดหรือไม่มี เดี๋ยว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 รถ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอกันด้วยรอกันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่อยากทิ้งคีย์การ์ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยต้นไม้สาธุ อ่ะสวยสวยสวย ไปเลยเบคอน อ้ายเบคอนหนุ่มฟ้าตะลุย โอ้เปิดเกมมาบอกเลยครับโคตรชิล ตามสหาย บอกเลยครับจังหวะนี้รับรองคุกมีแตกระเบิดครับ เมื่อผมออกมาแล้วจะไม่มีใครหยุดผมได้ <laughs> เอาชิบหายแล้ว สัมผัสได้ถึงอะไรไม่ดี เข้าไปก่อน โอเคโอเคโอเค ไม่มีการดักจับโอเค ตอนนี้ บอกเลยว่า มืดตึ๊บ พูดสั้นๆเลยว่ามืดตึ๊บ ไปก่อนนะ รถไขรถมันนะไม่เอาตำรวจละ ประกาศนักโทษทุกคนต้องเข้าห้องขังไฟดับแล้ว เออพอแปลไทยมาก็ดีนะ เหมือนได้ยินเสียงอะไร วิธีง่ายๆนะครับถ้าคุณไม่อยากจะโดนจับเข้าคุกคือพอตำรวจยิงแก๊สสลบมาปั๊บคุณรู้ว่าคุณต้องโดนจับ จังหวะนั้นให้เราทำการ แบบไงล่ะ แบบรีเซ็ตตัวละครเลยอ่ะเปิดประตูให้ใครก็ไม่รู้ อืมอืมขอเมตตาอยู่ไหน เจ็ด หรือไปยิงเขาไม่มีมันจอดทะลุทะลุรถไม่ได้ เจตัวเอง แมกนัมไม่ได้แดก มีอะไรดรอป ไอเทมคีย์การอ๋อ ผมมองไม่เห็นมันดำเกิน อือหือ เลนดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า ลืมไปชื่อผมเป็นสีแดง เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อน ไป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  ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น โอ้โหตำรวจแม่งฆ่าไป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  ไปไปไป อะไร ประตูหรือ โอ้ งั้นเดี๋ยวผมไปส่งเบคอนคนนี้แป๊บ อย่าไปส่งไกล ถ้ากลับมาตามนี่ตายนะ โทษ sorry bro sorry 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 อ้าว เบคอนคนเดิมใช่ไหมวะ ไปดี เฮ้ย อะไรอ่ะ คนกลางหรือเปล่า โอเค ไม่เป็นไร ไม่โดนจับ โอเค ไปใหม่เลย โอ้ ระหว่างมาเหมือนเห็นศพ ไม่ ไม่ไปทางประตูก็ได้ ทางนี้ต้องเสีย energy ค่อนข้างเยอะ แต่มันแลกกับความปลอดภัย โคตรพ่อโคตรแม่ตำรวจ เอาเข้าไปกู มาดิ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นตำรวจนะครับผม เกณฑ์ทางทางบ้านเขาสอนมา รีเซ็ต เมื่อกี้ไม่ได้สังเกตด้านหลังมัวแต่สังเกตด้านหน้าโอเค จังหวะนี้ ใช้เวลาไม่ใช่ดิโอ้โหแม่งวิสามัน ดูครับเกมมันบั๊กนะมันเพิ่งได้ปืน ไม่รู้เขาจะแก้บั๊กนี้ตอนไหนหรือมันเป็นว่าเครื่องไม่ใช่เครื่องเก่าผมก็เป็น เดี๋ยวเธอจะได้วิสามันแม่งนอนด้วย แม่งนอนแบบเยาะเย้ยนี่คอมเหมือนนะเนี่ยคอมหมดโอ้โหวิสามัน อะไรวะ ไปเลยน้องๆ ใครจะออกก็ออก วิสามัน ขอทำการยึดนะครับ ไหว ถ้าใครอยากเข้าก็เข้าไป แตก ไปเลย ไว้ ตกใจหมด ไอ้ชิบหาย เฮ้ยอย่าพึ่งนะ คุณตำรวจผมหมั่นไส้คุณมานานแล้ว เอาละครับตอนนี้ตำรวจระแวงไปหมด อีการใครจะเอาก็ไปเลย ใครจะเนียนะ ใครหนีไปแล้วบอกเลยโดนโดนนักโทษกระทืบแน่ โอ้ เอ้ย วิศวะ อุ้ยหน่วยสวะมากใช่ไหมโอ้เก็บปืนเก็บปืนกันหมดเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้เพื่อนเพื่อนเพื่อน ถึงก็ต้องวิสามันโอ้โหมันรู้ อ๋อโอ้ยคนนี้มีปืน ผมว่าคนกลางอ่ะฝีมือแบบนี้คนกลาง ถ้าแบบนี้ยังมีคนกลาง ไม่มี แล้วมันตายได้ไง มีทั้งทั้งตำรวจทั้งคนเลยนะ เก็บก็ไม่ได้มันเลย รอบรอบคารอบคาจังหวะนี้ต้องรอบคา เฮ้ยทางเรามีเวลี่เทปทูอ่ะ ยิงยิงยิงเพื่อนยิงสิ ไม่ได้แดกผมหรอก เห็นแล้วมันกัดโอ้ขัดตา กีกาจากจะยิงมาเหลือเกิน เกมมันยังบั๊กอยู่เลยเล็กมึงแปดนับ แปดสิบเจ็ด กระสุนหกทับหก กระทืบกระทืบกระทืบตำรวจ ไม่เดียวตายนะ โอ้ยบ้านบ้านป่าเมืองเถื่อนจริงๆ โอ้ช็อตกันซะด้วย ยิงคนอ้วนไม่ได้นะครับติดคุกนะ โอ้ยทุกคนต่างมีความหวัง อือหือความหวังถ้ากระโจนออกไป ตัวใครตัวมัน ตำรวจมารอยิงพอเปิดปุ๊บมันยิงปั๊บเลย ใช่นี่นี่เงียบเงียบ นี่เนี่ยอย่าเข้ามาเป็นคนแรกนะครับผมนะ ใครสั่งใครสอนให้เข้ามาคนแรก วิสามัน <laughs> เออไปเริ่มค่ำแล้วชิบหายแล้ว มันไม่ใช่เที่ยงนี่หว่ามันเวเที่ยงหวานไปแล้วนี่มันห้าโมงเย็น อะไรวะ คุก ที่มือค่ำ ผมอยากเล่นผมอยากกินมือค่ำ เดี๋ยวเธอตำรวจสักคนหนึ่งต้องเข้ามาในนี้ และผมจะยิงเขาตาย <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตำรวจให้โอกาส เม็ดเดียวด้วยนะ จริงๆนะ โดนเม็ดเดียวตาย โดนอะไรตายวะ อือหือ ปืนเมื่อกี้ใครเก็บ เฮ้ย เดี๋ยวครับตำรวจก็ทำตามกฎระเบียบ นี่มึงจะฆ่าคนทุกคนไม่ได้นะ อ้าว อาหารหมด เฮ้ย ภาษาอะไรวะเนี่ย อังกฤษก็ไม่ใช่ รอแล้วหัวสปีดรัน ถ้าตายครั้งนี้บอกเลย พอละ ไงครับคุณตำรวจ ครับ โอ้โห แม่งเอ้ยตายนะ ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าแต่ว่าตำรวจฆ่าคนเกินสามคนแบบมันไม่ผิดนะ เขาโดนจับเอง วิสามัน ไม่อยากโดนจับอีกแล้วอ่ะ โอ้โห เข้าไปเมื่อกี้แม่งโดนเข้าไปแม่งโดนโดนจับเลย ปล่อยผมไม่เข้า ผมรู้อนาคต คุณจะรอให้ผมเข้าไปแล้วก็วิสามัน ใช่ <laughs> ว่าเอ้ยลืมไป โอ้ย ผิดกฎไม่เนื่องจาก อืม ไม่ได้เข้าห้องขัง เจริญ ขอให้ทุกคนมีความเจริญก้าวหน้า <laughs> ใครว่าผ่านไปแวบๆ